สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ร้าน
สวัสดีครับ
BURN KRATA กันแล้วครับพี่เดีย
ใช่ครับผมต้องบอกก่อนว่าที่ร้านแห่งนี้นะครับผมยกหมูกระทะเข้ามาไว้ในห้องแอร์นะพี่ปอ
คือมันยกระดับหมูกระทะพี่เราเคยกินร้านหมูกระทะที่แบบทั่วไปใช่ไหมคือแบบว่าร้อนอ่ะ
อ่ะ อืม เออ
กินไปเช็ดเหงื่อไปอ่ะพี่
เออมีกลิ่นด้วย
ใช่แต่ตอนนี้เราแบบยกระดับมาอยู่ในห้องแอร์แล้วบอกเลยว่าเมนูของเขาเนี่ยรังสรรค์จริงๆคัดแต่คุณภาพมาเสิร์ฟนะครับก็เป็นอีกร้านหมูกระทะหนึ่งที่อยากจะแนะนำเพราะว่าอะไรนี่เลยครับผมชุดเนื้อแบบพรีเมียมจากต่างประเทศและชุดหมูพรีเมียมครบเครื่องจริงๆนะครับแล้วทุกชุดเนี่ยสั่งมาเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยจะได้ไข่ดองด้วย
อืม อ่ะ อ่า อ่ะ อืม อ่า
เมนูนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามาที่เนี่ยห้ามพลาดไข่ดองเขาอร่อยจริงๆคือเราย่างแบบร้อนๆนะแล้วก็แบบจิ้มกับไข่ดองอ่ะ
อ่ะ อืม อ่า
แล้วตักเข้าปากอ่ะเป็นไงทุกคน
เรียกได้ว่าอรรถรสนะเออ
ชีวิตนี้ตายแล้วนะตายได้แล้วบอกเลยถ้ากินนี้คือตายได้
ตายแล้วเกิดใหม่ไหม
<laughs> นะจ๊ะนะฮะแล้วก็แบบ
<laughs> อ่ะ
signature ของเขาก็คือบอกได้เลยว่ามีน้ำจิ้มเด็ดมากที่นี่ร้านนี้มีถึง3รสชาติกันเลยทีเดียว
อืม อืม ได้แก่อะไรบ้าง
นะครับก็มีน้ำจิ้มพอนสึนะฮะอันนี้แบบสไตล์เกาหลีเลยนะฮะที่เราไปดูหนังเกาหลีมานะใครอยากมาชิมร้านนี้ผมบอกเลยว่าแม่งอย่างกับซีรีส์เกาหลีแล้วก็มีน้ำจิ้มสุกี้
อ่า เออ อ่า
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับแล้วทั้ง3 เนี่ยเป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน
ครับ ว้าว
ที่เจ้าของเนี่ยคัดสรรมาอย่างดีนะฮะนี่คือชิมเองทำเองเลยนะฮะผมขอน้ำมันทัฟเฟิลหน่อยครับบอกเลยนะเขาไม่ได้ใช้แบบน้ำมันแบบมันหมูทั่วไปนะ
มันหมูโนโนมันหมูแล้วจ้า
ทัฟเฟิลนะจ๊ะน้ำมันทัฟเฟิลบอกเลยกลิ่นดีมากพี่ลองดมดิ
อืม
เป็นไง
อืม
โอ้โห
หอม
นะ อ่ะนะครับอย่างแรกก็ต้องทาตัวน้ำมันทัฟเฟิลไปที่กระทะก่อน โอ้โหดูดิ
ว้าวว้าว
คือทาปุ๊บพร้อมทานเลยอ่ะไม่ต้องรอแบบละลายเหมือนมันหมูอ่ะเมื่อกี้เจ้าของเล่าให้ฟังว่าโอ้โหแบบมีคนลูกค้ามากินเนี่ยคือเดินเซกลับบ้านเลยฮะเพราะเขาไม่ได้เล่นแค่หมูกระทะไง
ติดใจเลย อ่ะ ทำไมอ่ะ เฮ้ยทำไมอ่ะ
มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขายด้วย
อ้าวถามจริง
เอาจริงๆคือ feel ร้านเหล้าเลยแต่แค่แบบยกอาหารหมูกระทะมากิน
อ๋อถึงว่าเข้ามานี่คือแบบว่าตอนแรกนึกว่าเข้าผิดร้าน
<laughs> นึกว่าร้านเหล้าใช่ไหม
ใช่
นะฮะก็คือแบบผมว่ามันตอบโจทย์ชีวิตที่แบบเฮ้ยฉันอยากจะมากินหมูกระทะแล้วก็มีกินเบียร์เย็นๆกินแอลกอฮอล์เย็นๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
บอกได้เลยว่าร้านเนี้ยตอบโจทย์จริงๆครับยังไงเนี่ยเดี๋ยวลองไปชิมกันนะว่าจะอร่อยแค่ไหนไปกันเลย
ไปกันเลย เนื้อนำเข้า
จริง
พรีเมียมจริงๆโอ้ย
เข้าขั้นเรียกว่าละลายในปากได้เลยครับ
กุ้งใหญ่กว่าลูกชิ้นอ่ะเดี๋ยวขอออกมาให้ดูก่อน
อือฮึ
ว้าว
อืม ผมบอกได้เลยทุกคนต้องมานะร้านเนี้ยบอกอร่อยจริง นะครับ เบิร์นกระทะนะครับ BTS อารีนะฮะ
ว้าว
ถึงปุ๊บกินได้เลยลงได้เลยนะฮะถึงเลยนะฮะ
อืม